ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่Geek ครับผมเอกครับ
ผมพัดครับ
วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งที่ทุกคนรอคอย
ครับ
อีกแล้ว
ห้อยต่องแต่งอยู่เนี่ย
อันนี้ครับ ตัวนี้คือ
AirPods Max
หูฟัง Apple ตัวใหญ่เป็นแบบครอบหูรุ่น AirPods Max
ครับ
ราคาแพงมาก หนึ่ง
สองหมื่นมีทอน
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มันดีจริง
อืมมันแม็กไหม
ไหม
แม็กสมชื่อไหม
เสียงมันดีจริงไหม ใส่สบายไหมใช้กับ
อืม
Apple Ecosystem เป็นไงบ้าง
อืม
เราจะมารีวิววันนี้ครับ ก่อนไปฝากบอกไว้หน่อยว่า ขอบคุณมากครับ คุณกิต
กิจเหรอ
คุณกิตครับ
อ๋อ
ก็เขาเป็นเจ้าของหูฟัง AirPods Max ตัวนี้
อืม
ก็ส่งมาให้ทางเรารีวิวก็
ครับ
ใจมากๆครับคุณพัดพาทัวร์หน่อย
พาทัวร์ครับนี่ฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย
ครับ
เป็นหูฟังแล้วก็มีซองใส่ให้
อืม
Smart Cover
ครับ
smart มาก
ครับ
วิธีจะเอาออกคือเปิดแถบแม่เหล็กขึ้นมา
อืม
แล้วก็หยิบหูฟังออกมาจากจากซองหยิบมาปุ๊บ จะเข้าโหมด pairing เลย smart มาก
อืม
แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ เพื่อที่อะไร
อืม
เพื่อที่จะปิดมันเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะหูฟังมันไม่มีปุ่มปิด
อืม
วิธีปิดวิธีเดียวคือต้องใส่กลับเข้าไปในซอง แล้วก็ snap กลับเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ คือ smart เปิดผมผมผมโอเค
ครับ
เปิดนี้แล้วดึงออกมาปุ๊บก็เปิดเลย ไม่ต้องไปกดปุ่มเปิดอีกทีฉลาดแต่ว่าถ้าผมจะเอาหูฟังไปใช้อย่างเดียว
เออ เออ อืม
ไม่เอาซองไปด้วย ผมปิดมันไม่ได้
<chuckles>
วิธีปิดอย่างเดียวที่คุณพัดบอกคือต้องใส่อย่างนี้แล้วก็ปิดเข้าไปถึงจะปิดได้
smart มาก
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำงี้
ไม่เข้าใจเออ ไม่เข้าใจจริง
ต่อไปครับ
ต่อไปใช่ไหม
อืม
อันนี้คุณเอกบ่นมาก่อนเลย
ครับ
ผมมาบ่นต่อ
อ่า
ช่วยส่งต่อความบ่น ซองใส่เข้าใจ
อ่า
ไม่รู้แหละ มัน มันจะม้วนพับไม่ได้ ไม่รู้ อ่ะ มาอย่างนี้ก็อย่างนี้
ครับ
ทำไม ทำไมต้องเป็นช่องอย่างนี้ด้วย
เออผม
เนี่ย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  ทำไมอ่ะ ทำไมไม่หุ้มไปเลยใช่ไหม แล้วเจาะรูเสียบชาร์จก็เจาะรูรูเดียว
ใช่
ใช่ไหม
เคสหรือตัวป้องกันเนี่ย
อืม อืม
มันควรทำหน้าที่ป้องกันใช่ไหม
ถูก
แล้วรูเนี้ย คือผมเข้าใจนะรูเนี้ยกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวใส่ซองแล้วยังชาร์จได้
เอาไว้ชาร์จ อืม แล้ว
เจาะรูไว้หนึ่งรูหนึ่งเนี่ย แต่รูพวกเนี้ย
เออ
คือคุณคิดดูนะ ถ้าผมเอาพวกเนี้ย
ใส่กระเป๋าใช่ไหม
ใส่กระเป๋าไอ้ช่องรูพวกเนี้ยมันใหญ่พอที่จะผม
อืม เศษอะไร
ปากกาผมหรือมือถือหรืออะไรเงี้ยสามารถที่ไปขูดพวกนี้เป็นรอยได้นะ
เศษอะไรก็แล้วแต่แหละ มันอาจจะมีเศษทรายฝุ่นเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแล้วก็ไปถูๆเนี่ย
หรือเสร็จ ใช่ ก็ยังทำให้เป็นรอยได้
ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่นั้นนะ คือข้างบนการป้องกันของเขาเนี่ยน้อยมากดูขอบตรงนี้ดิ
ครับ ไม่มีเลย อืม
ดูขอบตรงนี้ดิ
ถูก
คือซอง smart ในการใช้งานแต่ไม่ smart
smart ยังไง
ไม่ไม่ smart ในการที่จะเป็นตัวป้องกัน
ต่อไปออกจากซองนะครับ นี่ยังไม่ไปไหนนะ นี่ยังไม่ได้ถอดซองนะ ได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงหูมันชนกันสองข้างเออ
กระทบกันใช่ไหม เนี่ย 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 แค่ออกจากซองหูยังกระทบกันแล้วกลัวเป็นรอยมากเลย
ครับ
วัสดุเป็นอลูมิเนียม วัสดุอลูมิเนียมใน
อ่ะเอาซองออกก่อน
อุตสาหกรรมการบินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
แต่ถ้ากระทบทุกวันก็อาจจะเป็นรอยได้
อืม
อืม
ก็คือส่วนเนี้ยมันกระทบกันที่เมื่อกี้ได้ยิน
ใช่
ก็เวลาใช้ อันตราย จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าถ้าเราหดก้านสุดเนี่ยแล้วเสียบเข้าไปอ่ะเอาออกมาจะไม่กระทบกัน
อืม
แต่คือใครจะไปหุบหุบหดหดตลอดเวลาครับ
แต่ หูบอาอาหูบ ก็ผมผู้ชายหูมันหัวใหญ่นี่มันก็ต้องดึงก้านออกนี่
ครับผม
ใช่ปะล่ะ
อ่ะ มีส่วนประกอบอย่างอื่นอะไรมั่ง
วัสดุเป็นอลูมิเนียมสวยงามแบบยังไงขัดขัดขัด
ขัดเรียบแบบด้าน
แบบเออแบบด้านแบบ matte แล้วก็ตัวก้านตรงนี้น่าจะเป็นวัสดุผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น
อืม
stainless steel เลยแหละ
ครับ
วัสดุพรีเมียมมาก
ครับ
แต่ว่าตรง headband ตรงนี้ก็จะเป็นแบบยางๆอ่ะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าใช้ไปนานๆมันจะเสื่อมอะไรไหมนะ
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยตรงบริเวณที่มันจะสัมผัสกระบาลเราเนี่ย
<laughs> ผม
มันจะเป็นนุ่มๆมันจะเป็นนุ่มๆเออตาข่ายนุ่มๆซึ่งก็ก็ก็นุ่มดี
อ่า เป็นตะข่าย เป็นตะข่ายนุ่มๆอ่า ระบายอากาศก็ดีอยู่นะแปลกดี อ่า
แต่ใส่แล้วมันจะนุ่มไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
วิธีปรับความยาวของหูฟังเนี่ย
อืม
ก็ดึงเอาตรงๆอย่างนี้แหละฝืดๆ
ครับ
ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าใช้ไปสักนานๆมันจะ
ตรงนี้เป็น stainless
มันจะหายฝืดไหม
stainless steel นะ
ใช่มันจะหายฝืดเมื่อไหร่แล้วก็มันจะไม่มีระดับความความความยืดอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะเป็นขีดขีดแก๊กแก๊ก
อืม
อย่างโซนี่มันดึงมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กเป็น step
อ่า เราจะรู้เลยได้ได้ว่า step อะไรมั่ง
อืม
มีข้อดีและข้อเสีย
ครับ
ข้อดีของการที่เป็นแบบนี้ก็คือ มันไม่ต้องไม่ต้อง
อิสระปรับอิสระ
เลื่อนแบบตาม step ก็ได้ คือถ้าเป็นเลื่อนแก๊กๆเนี่ยแก๊กที่หนึ่งกับแก๊กที่สองเราไม่สามารถเลื่อนระหว่างสองแก๊กได้
อืม อืม
แก๊กที่หนึ่งกับสองแต่ตัวเนี้ยเลื่อนยังไงก็ได้
ใช่แต่ข้อเสียคือ
แต่ข้อเสียคือเราไม่รู้แล้วว่าซ้ายกับขวาเราปรับเท่ากันไหมจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
อืมแต่บางทีถ้าปรับไม่เท่ากันมันจะมันจะรำคาญนะเวลาฟังฟังเพลงอ่ะมันต้องปรับให้เท่ากันไง
อืม ครับ อ่าแล้วอีก
คุณก็มาปรับให้มันเท่ากันแล้วกัน
แล้วมันต้องใช้แรงในการเลื่อนนิดนึงอยู่
ถูกต้องก็ประมาณนี้ด้านนอกเป็นอย่างนี้นะแล้วก็
ครับ
มาที่หูขวาเนี่ยก็จะมีปุ่ม Digital Crown
ครับ
สไวป์ปรับเอ่อ volume ได้ปรับปรับเสียงได้แล้วก็กดได้ด้วย
ครับ อืม
กดลงไปได้ด้วยอะไรเงี้ย
Play กับ pause
Play Pause ปุ่มนี้เป็นปุ่มเอ่อเปิดเปิดปิดโหมด ANC อ่ะ
อืม ANC ambient
อืม ใช่แต่ถ้ากดค้างก็จะเข้าโหมด
ครับ
Pairing
ครับ
กรณีที่มีปัญหาการเชื่อมต่อก็กดค้างไปเลย
แค่นั้นเลย
ให้มันให้มันให้มันเข้าโหมด Pairing ไปเลยด้านนอกมีประมาณนี้แล้วมันก็จะมีไมค์
อืม
นี่ที่เราเห็นเป็นขีดๆพวกนี้ก็คือไมโครโฟน
ตัวนี้มีไมโครโฟนทั้งหมด
ทั้งหมดเนี่ย เก้าไมโครโฟน
ครับผม
สองตัวรวมกันแล้วนะเก้าไมโครโฟนเป็นไมค์สำหรับตัดเสียงเออเป็นไมค์สำหรับทำ
อืม ครับ
ANC เนี่ยแปดไมค์
ครับ
ก็เข้าใจว่าข้างละสี่แหละ
อืม
แต่ไมโครโฟนเนี่ยมีสามไมค์ผมงงมาก
อืม อืม
สองสองข้างรวมกันมีสามไมค์อีกไมค์หนึ่งไม่รู้มันอยู่ตรงไหนหมุนมาด้านในครับก็จะมีไอตัวฟองน้ำหูฟังอะ
อืม
ตัวเนี้ยดีไซน์มาดีเป็นแม่เหล็กดึงออกง่ายๆเลย
ครับ อืม
เมื่อใดก็ตามใช้ใช้ไปฟองน้ำเปื่อยพังใช่ไหม
อืม
ไปซื้ออันใหม่มาปุ๊บใส่ง่ายมาก
ซึ่งเป็นเป็นส่วนนี้เป็นการดีไซน์แบบแปลกใหม่ที่ดีมาก
ที่ดี
เพราะว่าส่วนใหญ่เราหูฟังเนี่ย
ที่ดีมาก
ถึงแม้เราจะเก็บดีแค่ไหน ส่วนที่พังเร็วที่สุดก็คือ
ไอฟองน้ำหูฟังนี่แหละ
ฟองน้ำแล้วเราแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนยากนะเวลาเปลี่ยน
พอผมลืมอีกนิดนึงมีพอร์ตชาร์จไฟเป็น
Lightning
Lightning อยู่
อืม
อืม
ตัวนี้ซ้ายขวาดูไง
ก็มันมีตัวอักษร อาร์ แอล อยู่นี้
ใหญ่ๆ ชัดเจน
ใหญ่ๆแต่ถ้าคุณใส่สลับข้างก็เรื่องของคุณแล้วแหละ
ครับคุณพัฒน์สาธิตการใช้งาน
ดึงออกจากซอง Smart Cover เข้าโหมด
ครับ
Pairing ก็ Pairing กับอุปกรณ์
ครับ
Apple
ครับ
สมมุติผม pair กับ iPhone เนี่ย
อืม
ผมแพ็ค iPhone เสร็จปุ๊บ iPad ผมที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันกับ iPhone เนี่ย
อืม
มันก็จะรู้จักโดยทันทีเลย
pair แค่อุปกรณ์เดียว
ถูกต้องรู้จักกับ
อ่า
Ecosystem ของเราทั้งหมดที่ sign in กับ
อืม
Apple ไอ ดี เดียวกันเนี่ย ง่ายๆกันเลย
ทั้ง iPad ทั้ง Mac หรืออะไรก็ตาม
ถูกต้อง
ไม่ต้องไป pair อีกรอบ
วิธีการควบคุมจะทำไงจะเล่นเพลงกด Digital Crown หนึ่งครั้งครับ Play Pause อ่า กดสองครั้งเร่งเพลงไปข้างหน้า กดสามครั้ง ย้อนกลับมาเพลงก่อนหน้า
อืม
จะปรับเสียงหมุน Digital Crown ซึ่งอันนี้ชอบมาก
อืม
เพราะปรับได้ละเอียดด้วย ยิบยิบเลย
ไว
หมุนทีละนิดนิดก็ได้
ปรับละเอียดครับ
ใช่ ปกติเวลาฟังเพลงพวกนี้เวลาปรับ volume อ่ะ มันจะเป็น step บุบบุบบุบ
อืม
อืม อันนี้มันละเอียดละเอียดดี
อืม
อยากฟังแค่ไหนได้แค่นั้นเลย แล้วก็ปุ่มเนี้ย ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มสำหรับ toggle เปลี่ยนโหมด ANC อ่ะ
อืม ครับ
วนไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราตั้งไว้นะ เป็น
อืม
ANC เป็น transparent หรืออะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้ากดค้างเนี่ยเข้าโหมด pairing
ครับ
กรณีที่มีปัญหาการเชื่อมต่อ เฮ้ย มัน เออเออ
อืม
กดค้างเลยมันจะเข้าโหมด pairing
โอเค
ไฟกระพริบสีขาว ทีนี้พูดถึงข้อดีในการที่เป็น ecosystem เดียวกันของ Apple เนี่ย
ครับ
สมมุตินี่ผมฟังเพลงอยู่ใน iPhone ใช่ไหม
อืม ครับ
ผมอยากจะดูคลิปคู่หู คู่Geek ใน iPad ทำไง
อืม
ปกติต้องทำไง ปกติเป็นหูยี่ห้ออื่น ก็ต้องอาจจะต้องปิดบลูทูธที่ iPhone ก่อน
อืม
แล้วก็มาเปิดบลูทูธที่ iPad
อืม
แล้วกดเชื่อมต่อ
อืม
แล้วค่อยฟังได้ เสียเวลาประมาณห้าวิหกวิ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องนี่ฟังเพลงอยู่นะ
ครับ
อยากดูคู่หูคู่Geek ใน iPad ทำไงครับ กด play ได้เลยครับ นี่ดึงมาเลย
อ่าเปิดเพลงมันก็จะสวิตช์มาทางนี้เลย
เสียงก็เข้าเลย
ครับ ตัวนี้ก็จะหยุดไปอัตโนมัติ
ถูกต้อง แล้วเอ๊ะ ไม่อยากดูคลิปแล้ว
อ่า
อยากฟังเพลง ฟังเลย
ก็สลับมาด้านนี้อัตโนมัติ
คลิปหยุดเลยเห็นไหม ง่ายมาก
สุดยอดนี่คือข้อดีของ
นี่คือ
Apple Ecosystem
ถูกต้องครับ
ครับ ก็มารีวิวแนวเสียงกันบ้างว่ามันดีหรือไม่ดียังไง ก็นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของหูฟังเนาะ
ครับ
ครับ ก่อนที่จะไปฟังเราว่าพูดว่ามันดีไม่ดียังไง คุณไปฟังเองก่อนเลย เราใช้หูเทพในการอัดเสียง แล้วก็พูดเหมือนเดิมทุกคลิป เสียงที่คุณได้ยินสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับหูฟังในคลิปอื่นๆของเราได้เพราะเราใช้วิธีการอัดเสียงเหมือนกันทั้งหมด
ครับ ครับ
แต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับที่คุณเอาหูหูฟังเนี้ยมาใส่หูคุณแล้วได้ยินตรงนั้นเป๊ะๆเพราะว่ามันผ่าน
อืมแน่นอน
YouTube Algorithm มันผ่านไมโครโฟนของเรา มันผ่านหูฟังของคุณ มันก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่าเราทำไว้ให้เพื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่น
ครับ
ครับผม ก็ฟังกันเลย แนะนำไม่ใช้หูฟังฟังครับ
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot or two.
Yeah, you told me the other day You'd be coming back today, but you didn't. Oh no, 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 no. There's not much that I can do. Really for the be yours too, and I miss you, baby.
ฟังแล้วเป็นไงบ้าง
อืม
คือฟังแล้วนะ เอ่อ เสียงดี เสียงดีมาก แต่ไม่ได้มีมากเท่ากับราคาของมัน ผมรู้สึกได้
โอ้โห
คือรา
เจ็บ เจ็บมากคราวนี้เจ็บมาก
ราคา ราคาสองหมื่นน่ะ เอาง่ายๆ
เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด อ่า
เสียงไม่ได้ดีเท่า Jabra แปดสิบห้า ทีผม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผม อ่า เสียงไม่ได้ดีเท่า
โซนี่
Sony ใช่
โซนี่ของคุณตอนนี้ราคาตกเหลือ เจ็ดพัน แล้วนี่
ใช่
เจ็ดแปดพันเอง
อ่า อันนั้นคือความ
อืม
ความรู้สึกของผม ก็คืออ่ะ
ครับ
เบสออกนะ กลางออก แหลมออก ไม่อู้ มิติ เอ่อ stage ค่อนข้างกว้าง
อืม
แต่เบสเนี่ย เอ่อ ออกไม่เยอะ เมื่อไปเทียบกับตัวอื่น
อืม
ถ้าไปเทียบกับ Sony ผมไปตัว เอ็กซ์ เอ็ม สาม หรือ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เนี่ย ซึ่ง เอ่อ มันคล้ายๆกันก็คือเบสเนี่ย
ครับ
ตัว Sony เยอะกว่า เบสลึกกว่า
อืม
ตัวนี้พอใช้ได้ ฟังสบายๆ ได้เน้นเสียงร้องได้
อืม
เอ่อ ฟังได้ทั้งเพลงโหด และทั้งเพลงทุกแนวโอเค
อืม กลางๆอ่ะ
กลางๆ
เออ
ครับผม อ่ะ นั่นคือเสียง
คล้ายๆคุณเอกอ่ะ
อืม
เสียงดีครับ
อ่า
แต่ไม่ว้าว
อ่า
คือ คือ คือดีแต่มันไม่ได้แบบจิตเพชร อุ้ย สองหมื่น มันต้องอย่างนี้ สองหมื่น
ดีมากใช่ไหมอ่า
คือนี่มันดีแต่แบบ อ๋อเหรอ เออ ก็
ก็
ก็เบสก็
สองหมื่นได้แค่นี้เหรอวะ
เบสมันก็ไม่แบบ มันไม่ถึงกึ๋นซะทีเดียว
เออ
แหลมมันก็มีนะ แต่มันก็ไม่สุด
อืม
เออ กลางกลางนี่โอเค เสียงกลางนี่มันก็ คือผมฟังเทียบกับ AirPods Pro อะ
อืม
คล้ายๆกันเลยดีกว่า แต่ว่าตัวนี้จะมีมิติมากกว่าแค่นั้นเอง คือมีความโอบล้อม image เขาเรียกว่า image ดนตรีอะ
อืม
มันใหญ่กว่า ฟังแล้วรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในฮอลล์ อยู่ใน ที่ที่มัน ยังไงอะ อธิบายไม่ถูกอะ
แต่ต่างกันเยอะไหม ราคาเป็นสองเท่าของ AirPods Pro เนี่ย
ก็ ก็ไม่ ก็ไม่ขนาดนั้น ก็ไม่เท่าสองเท่าอะ
<laughs>
ประมาณนั้นอะ
ดีขึ้น ดีขึ้น
ดีขึ้น
ไม่ใช่สองเท่า
แต่ไม่สองเท่าใช่
ครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็ใช้หูเทพของเราเนี่ยแหละ ไปอัดกราฟ เอส พี แอล เป็นกราฟระหว่างความถี่กับ amplitude ก็คือ เอ่อ เสียงเนี่ยมันเป็นยังไงหน้าตา
ครับ
ให้เห็นภาพกันชัดๆ คุณพัฒน์อธิบายหนะครับ
นี่ครับ ไปอัดมา ตัวนี้
อืม
calibrate สามร้อย เฮิร์ตซ์
อืม
ความดัง แปดสิบสี่ เดซิเบล
ครับ
จะได้กราฟมา ห้า เส้นเนี่ย ผมอ่าน ห้า ครั้ง
อืม
ทุกครั้งที่อัด อัดเสร็จปุ๊บ ถอดหูออกมา
อืม
ใส่เข้าไปใหม่
อืม
เพื่อที่จะทดสอบว่า เฮ้ย การสวมใส่อะไรเงี้ยมีผลอะไรขนาดไหนเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าได้กราฟมา ห้า เส้น มันตลกตรงนี้ ตรงที่ว่า
อืม
สาม สามชุดแรก หน้าตาเป็นอย่างนี้ คล้ายๆกัน
อืม
ภูเขาลูกนี้
ครับ
อีกสองชุด ภูเขาอีกลูกหนึ่ง
เออ แปลกเนาะ
แต่แต่ที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมด
อย่างอื่นเนี่ย เหมือนกันหมดเลย
แต่เบสมันมีสอง สอง สองจังหวะเว้ยเฮ้ย
อืม
ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า อันนี้คือ
จะบอกว่าจะบอกว่าการสวมใส่ทำให้เกิดความบังเอิญได้ ได้ภูเขาสองลูกเนี่ย มันบังเอิญแบบไม่มีนัยยะนะ
ส่วนใหญ่ headphone เมื่อเทียบกับหูเทพเราอะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
เพราะปกติคือมันจะครอบไป
อืม มันครอบทั้งหูอยู่แล้ว อนุมานก็คือเอากลางๆไปเฉลี่ยแล้วกัน
อืม
ก็คือมัน boost เบสอยู่ตรงเนี้ยแหละ
อ่า
อยู่ช่วงนี้แหละ แต่แต่
แล้วไม่ได้บูททั้งย่านนะ แล้วก็
แต่ sub bass ไม่มีนะ
ใช่
sub bass ลึกๆไม่มีเลยนะ มันจะเบส
ถูกต้อง
ตรงเนี้ยประมาณสามสี่สิบเฮิร์ตเนี่ย
อ่า
ลูกหนึ่ง แล้วก็ flat flat ไปเลยอะ
กลางไปหมดเลยจนถึงจนถึงเกือบเสียงสูง
แล้วก็ตกไปฮวบด้วยนะ
เออ
แล้วก็ค่อยมาขึ้นตอนประมาณ อันนี้คือเสียงแหลมแล้ว
เสียงแหลมเยอะ
แล้วก็ไปแหลมอีกย่านหนึ่งแหลมอีกย่านหนึ่งแหลมอีกย่านหนึ่ง
ครับ
สามสี่แหลมเลยเนี่ย
แล้วเมื่อเทียบกับ AirPods Pro เป็นไงบ้างครับ
ครับ เทียบครับ อ่า ทีนี้ AirPods Pro เนี่ยมันเป็น in ear
อ่า
in ear เวลา calibrate เนี่ยมันจะเป็น เก้าสิบสี่ เดซิเบล
อ่า
กราฟมันก็เลยจะเหลื่อมกันอยู่
อ่า
แต่ให้คุณจินตนาการว่าคุณลองขีดเส้นเส้นหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
กับขีดเส้นอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วดูซิเทรนด์เป็นยังไง
อืม
เออ มันก็ AirPods Pro เนี่ยมันมันจะมันจะ boost แบบนวลๆน่ะ
อืม
boost ไปทั้งย่านน่ะนะ
ครับ
มันจะไม่เด่นแบบปุยขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
ไม่เหมือน AirPods Max ใช่ไหม
อืม
แล้วก็แต่ AirPods Pro มันจะเน้นย่านนี้มากเลย
อืม
ประมาณ สองเค อ่ะ ซึ่งน่าจะเป็นเสียงกลางนะ
อืม
แล้วก็พอถัดๆไปเนี่ย
เสียงสูง
AirPods Pro ก็จะไปเน้นสูงแบบไปปลายสองหมื่นแล้ว
ครับ
ทีเดียวโดยที่ไม่มีระหว่างทางตรงนี้เลยแต่
อืม
AirPods Max เนี่ยมัน boost เป็นจังหวะจังหวะจังหวะ
อืม
ซึ่งก็ก็ตรงที่ผมฟังนะผมฟังเทียบกันเนี่ย
อืม
แหลมตัวนี้จะดีกว่า
อ่า
แหลมตัว AirPods Max อาจจะดีกว่า
อ้าวเหรอแต่ว่าไอ้ตรงกลางอะครับ
อืม ตรงไหนฮะ ตรงนี้แหละครับภูเขาลูกนี้แหละครับ
ใช่ เออ
ไม่แน่ใจว่ามันคือย่าน
ฟังไม่ต่างกันมากใช่ไหม
ไม่ฟังไม่ออก
อืม
ฟังไม่ออก
แล้วเบสนะครับ
เบสตัวนี้ดีกว่านะ AirPods Max ดีกว่านะ
ก็คือไอ้ที่ที่เน้นสีเขียวอะไอ้ภูเขาอันเนี้ยถึงแม้จะไม่เน้น
อืม
sub bass
ใช่
แต่ก็ boost ค่อนข้างเยอะอยู่ถ้าเทียบกับตัว
เยอะอยู่
AirPods Pro
ใช่ โดยรวมก็คือเสียงตัวนี้มันอิ่ม มันมิติมันโอบล้อมกว่านั่นแหละตัว Max อะเพราะมันเป็น full size อยู่แล้วนี่
ครับ ก็ประสบการณ์ใช้งานกันบ้าง ก็นอกจากที่ประสบการณ์แย่ๆในซองที่เราบ่นไปแล้วตั้งแต่ตอนพาทัวร์แย่จริงไม่ชอบ
จริง
ผมรู้สึกว่าดีไซน์ซองมาไม่ดีมาก
ไม่ต้องซองหรอก เอาตัวมันยังพับไม่ได้เลย พับเก็บ เหมือนหูฟังยี่ห้ออื่นที่เขาพับเก็บได้อะ
เออ
มันยังพับไม่ได้เลย
ใช่ ก็ต้องใส่ซองไปทั้งนั้น
เออ
แล้วพอมันพับไม่ได้มันใหญ่ไงเก็บลำบาก
เออแล้วจะพกพกพาก็ต้องไปดุ้นๆอย่างที่เราเห็นนะเนี่ยใส่กระเป๋าก็ลำบากก็ต้องไปหาผ้ามาห่อก่อน
ใช่
แล้วก็เอาน้องนอนดีๆ
อืม
หรือไม่ก็ไปหาถุงแยกต่างหากหิ้วไปอีกใบหนึ่ง ผมทำอย่างนั้นเลยนะ
ฟังอยู่ที่บ้าน เขาดีไซน์มาให้ฟังอยู่ที่บ้าน
<laughs>
นอกจากนั้นยังมีเรื่องความหนักของมันตัวเนี้ยเป็นหูฟังที่หนักอ่ะคุณประมาณ
ครับ หนัก
สี่ร้อย กรัม
อืม
ไม่อยากจะไปชั่งตาชั่งให้ดูหรอก แต่คือเราบอกเลยว่ามันหนัก หนักแบบรู้สึกได้เมื่อเทียบกับหูฟังแบบ headphone ตัวอื่น แต่คือถ้าคุณใส่ตรงๆ แล้วคุณไม่ขยับหัวอะไรนะสำหรับผมเนี่ย
อืม
ไม่รู้สึก แต่พอเพลงเริ่มมันเริ่มโยก
เริ่มมี
เริ่มเมื่อยคอแล้ว
เริ่มมีความหน่วง
ใช่
มีการมีความหน่วง มีโมเมนตัม
คือหูเนี่ยมันเป็นทำด้วยอลูมิเนียม ซึ่งจริงๆแล้วอลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นโลหะที่เบาอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้เบาเท่าพลาสติกหรอกครับ
ครับ
มันก็เลยมีข้อเสีย
Headband เป็นสแตนเลสนะคุณ
อ๋อ headband เป็นสแตนเลสสแตนเลสค่อนข้างหนักอยู่
หนักนะคุณ ครับ
ทำให้มันหนัก เวลาใส่แล้วแบบ
อืม
ยกหัวไปรู้สึกได้เลยว่ามันหนัก
ครับ
แล้วบางทีใส่แบบนอนเนี่ย
อืม หลุดเลยครับ
มันหนักแล้วดึงลงไปอะไรเงี้ย
เออหลุดหูไปเลย
ความ
หนีบ ความหนีบ
หนีบเนี่ยคือถึงแม้มันจะทำ mechanical มาค่อนข้างดีนะ สังเกตว่าตรงข้อมันก็จะแบบ
อืม มีจุดหมุน มีจุดหมุน
มีจุดหมุนมีอะไรเงี้ยนะ
เออ
ก็ยังหนีบ
อืม
ผมรู้สึกหนีบ คือฟังนานๆไม่ได้อะผมฟังแล้วรู้สึกได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ผมจะเริ่มเริ่มไม่ไหวละ
อืม อืม
แบบต้องถอดออกแล้วมันหนีบแรงเจ็บหู
เออ มันรำมันหนีบรำคาญ เออ
พอบวกความหนักไปกันใหญ่เลย
อืม
แล้วหูแบบ headphone แบบนี้คือใส่นานๆก็จะร้อนด้วย
แบบ close อืม
เออแต่นี่เป็นเป็นทุกทุกอันแหละ เออ ก็เป็นงั้นครับ ประสบการณ์ผม
ของผมเหรอครับมันหรูครับ
อืม มันรู้
หรูเกินไปครับ
อ่า
คือจะฟังเพลงนี้กูต้องค่อย ๆ หยิบออกจากซอง แล้วกลัวมันกระทบแก๊ก ๆ แล้ว บ บางทีผมมีแหวน ใส่แหวน
อ่ากลัวโลหะกับโลหะเป็นรอย
เออ ไปจับโดนแล้วแบบ อุ๊ย ไม่ได้ เดี๋ยวเป็นรอย ของ ยิ่งยืมเข้ามาอีก ก็ต้องโก่งนิ้วจับอย่างงี้
เออ อ๋อ นึกว่าถอดแหวน
กว่ากูจะฟังเพลงได้แต่ละทีนี่
ลำบาก
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ อ่า หนัก พูดไปแล้ว
ครับ
พกพาครับ
ครับ
ยากมาก
อ่า
คือผมต้องไปหาถุงผ้าอีกอันหนึ่งเพื่อจะใส่มันโดยเฉพาะอะ
อืม
เพื่อจะหิ้ว
คุณ คุณบ่นรอบสองไอ้ถุงผ้าเนี่ย
เออ มัน
อ่า
นั่นแหละครับ มัน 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 มันควรจะพับได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย พกพายากมาก
ครับ
แล้วก็ปรับความยาวเนี่ย
อืม
ถึงแม้มันจะฝืด มันปรับลำบากไง บางทีเราฟังไปแล้ว
แน่นไป
อ้าว เฮ้ย มัน มันซ้ายขวาไม่เท่ากันว่ะ
อ่า
จะปรับ มันปรับอย่างงี้เลยไม่ได้อะ
ต้องถอดออกมา
คุณต้องถอดออกมาแล้วปรับ แล้วใส่ใหม่ อ้าว ไม่ได้อีกเว้ย ถอดใหม่ปรับ
อืม
แล้วมันไม่มีแก๊ก ๆบอกระดับอืม
แล้วไม่เท่ากัน ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดด้วย
ขนาดก็เวอร์ไป แต่ก็คือ แต่มันปรับแล้วก็ปรับเลยอะนะปรับไปทีเดียวก็ปรับเลยแหละ
ครับ เออ
ก็ แต่มันปรับยากนิดหนึ่งแค่นั้นเอง
โอเค
ครับ
พูดถึง ANC มั่ง Active Noise Cancellation ว่ามันดีไม่ดียังไง
ครับ
ตัวนี้อย่าง AirPods Pro เนี่ย คือรุ่นก่อนนะรุ่นรุ่นเล็กเนี่ย มันทำมาดีอยู่แล้ว ตัวนี้ดีไม่ดียังไง
อืม
คุณไปฟังเองก่อนแล้วกัน เราอัดเสียงมา คุณพัดอัดเสียงมา ในสถานการณ์ต่างๆ ใน Noise หลายๆแบบที่เราลองดูว่ามันดีไม่ดียังไง
ครับ
ฟังเลยครับ ความรู้สึกผมนะ ผมเทียบกับตัวหูฟัง Sony ของผมตัว เอ็กซ์ เอ็ม สาม ซึ่งมันก็เป็น Active Noise Cancellation ที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เนี่ย พอไปฟังแล้วนะ ผมว่า Sony ยังตัด noise ได้ดีกว่าตัวนี้นิดนึง แต่ Sony อ่ะเวลาตัด noise อ่ะ มันจะได้ยินเสียง noise floor นิดนึง คือเหมือนเหมือน over compensate นิดนึง
เอาละโห
ไอตัว Sony ตัวนี้เวลาตัดอ่ะก็คือตัดจริงๆ จะไม่มีเสียงแบบได้ยินเสียง noise แต่คือมันตัดได้ไม่เยอะเท่า Sony สิ่งที่ผมกำลังพยายามบอกเข้าใจไหม
โอ้โห เข้าใจก็ได้
<laughs> ครับนั่นคือความรู้สึกผม
ครับ
แล้วเวลาผมผมฟัง noise หลาย ๆ แบบเนี่ย
อืม
ตัว Sony อ่ะจะตัดเสียงบนเสียง noise บนเครื่องบินเหมือนเราอยู่ในในเครื่องบินอ่ะตรงนั้นได้ดีกว่าตัว
อืม
AirPods
โอ้เหรอ
ใช่ Max ตัวนี้
อืม
อ่าแต่เสียง noise บนถนนหรือ noise อื่นๆตัวนี้ตัดได้ดีกว่า
ของผมไปเทียบกับ AirPods Pro เนี่ย
อืม
ถ้าเป็น Noise พวกถนนถนนบนเครื่องบิน Noise อะไรเงี้ย
อืม
ทำได้ดีพอๆกันเลย
ครับ
แทบจะโอ้โหแยกไม่ออกอ่ะ
ครับ
คือเงียบพอกัน
โอเค
ก็เงียบอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเสียงคนจอกแจ๊กจอแจเสียงเด็กร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันเนี้ยตัดได้ดีกว่า AirPods Pro
อ๋อเหรอ
ผมว่าส่วนหนึ่งเพราะว่ามัน
มันครอบหูอยู่แล้ว
ด้วยหรือเปล่า
เหรอ
แล้วไมค์มันเยอะนี่
ครับ
เป็นไปได้ว่าเป็นเพราะเพราะเหตุนั้น แต่ไม่ได้ดีกว่าเยอะมากนะ
อืม อืม
ดีกว่าแบบไม่เยอะไม่เยอะมาก
ครับ และ ambient ล่ะ ambient sound คือค่าย Apple เนี่ย ambient sound อย่าง AirPods Pro ดีอยู่แล้ว
ดีดีดีอยู่แล้ว
ตัวนี้ดีมาก
ไม่มีทางตกม้าตายแน่นอน
ดีมาก
ไมค์เยอะแยะขนาดนี้
ดีมากก็คือฟังเสียงรอบข้าง ฟังเสียงเพลงหรืออะไรเงี้ย
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมากๆเลเวลเสียงเนี่ยก็ไม่ได้ดังไม่ได้เบาเกินไป
ๆ ครับ
เวลาเราพูดออกไปเนี่ยได้ยินเสียงตัวเองกลับมา
อืมอืม
ก็ธรรมชาติสุดๆคือหูฟัง
อืม
Apple เนี่ย คือเรื่อง ambient ดีที่สุดในโลก ดีที่สุด ดีที่สุดตั้งแต่เราเคยฟังหูฟังมาจริงๆ
อ่าอาจจะไปเรียกในโลกเราอาจจะไม่เคยฟังของโลกอื่น ใช่
ครับผม
ของผมบอกเทียบกับ AirPods Pro อ่ะ ก็ใกล้เคียงกันมากครับ
อืม
ใกล้แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะมีมิติความ image ของเสียงที่เราได้ยินเนี่ย
ครับ
มันจะไม่เหมือน AirPods Pro AirPods Pro มันเป็น in-ear ไง
อืม
เอออันนี้มันจะรู้สึกแบบโอบล้อมกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าได้ยินเป็นธรรมชาติอย่างที่คุณเอกพูดพูดเสียงตัวเองก็ได้ยินกลับมา
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ยัง
เจ๋งสุดละ
มันก็ยังเบากว่าเสียงจริงอยู่ดีนะ
เอาเหรอ อ๋อ
สำหรับผมนะ
ผมไม่รู้สึก อ่า
แต่ก็นิดเดียวแหละ
เสียงไมค์มั่ง
ครับ
ก็เดี๋ยวคุณพัดไปทดสอบเสียงไมค์ในสถานที่เงียบๆในสถานที่ที่มี
อืม
noise ดูว่ามันตัด noise ได้ดีแค่ไหน
ครับ
ก็ไปลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง AirPods Max นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเงียบนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง AirPods Max นะครับ ตอนนี้ผมเปิด Noise แบบอยู่ริมถนนนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง AirPods Max นะครับ ตอนนี้ผมเปิด Noise เหมือนอยู่บนเครื่องบินนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง AirPods Max นะครับ ตอนนี้ผมเปิด Noise เหมือนกำลังนั่งอยู่ในโรงอาหารนะครับ ได้ยินเสียงคนจอแจนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ
หูฟัง Apple เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเรื่อง Spatial Sound
ครับ
ฟังก์ชัน Spatial Sound มันคืออะไรคุณพัด
มันก็คือการจำลองเสียงรอบทิศทาง
ครับ
ในตัวหูฟังเนี่ยมี gyroscope จับทิศทางเราได้
อืม อืม
แล้วมันจะมี content ที่ support Spatial Sound คือแหล่งกำเนิดเสียงนี่มันอยู่ข้างหน้าเราสมมุตินะนะ
ครับ อืม
ถ้าเราหันหันซ้ายเข้าหาเนี่ย
อืม
เราควรจะได้ยินเสียงที่หูข้างข้างซ้ายอะ
อืม
มากกว่าข้างขวาสิใช่ไหม
อืม
ในความเป็นจริงถ้าเราในโลกจริงๆอะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จำลองแบบนั้นมา
อืม
ก็เปิด content ที่มัน support เนี่ย ถ้าเราหันทิศทางเนี่ยเฮ้ยมันก็เหมือนเหมือนเหมือนกับเราแบบ ได้ยินจริงๆว่าเฮ้ยหันขวาปุ๊บเสียงจากหูขวามันดังกว่าหูซ้ายเว้ย
อืม
อะไรเงี้ย
ครับ
ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันนั้น
ครับ ใครอยากรู้ว่าอยากสัมผัสจริงๆ ลองดูคลิปเก่าที่เราเคยทำกับตัว
อืม
AirPods Pro ได้
ครับ
แต่ว่าคลิปนี้เราก็จะทำเหมือนกัน เราจะทำตัว Spatial Sound ของตัว AirPods Max เนี่ยเทียบกับตัว
ครับ
AirPods Pro
อืม
ว่ามันต่างกันแค่ไหน
ครับ
ไปฟังกันก่อนเลยครับ
For the first time ever, we've been able to design macOS for our own silicon. I'm so excited about what this means for the platform. Our latest release, macOS Big Sur, is absolutely incredible on M one. Big Sur introduces a bold new design, powerful updates for apps like Safari and Messages, and the latest improvements to our industry-leading privacy features. And by designing the whole system together, hardware and software, we're able to make the things you love about your Mac even better. Your Mac now instantly wakes from sleep, just like the iPhone and iPad. Let me show you, but first, let's set the mood. For the first time ever, we've been able to design macOS for our own silicon. I'm so excited about what this means for the platform. Our latest release, macOS Big Sur, is absolutely incredible on M one. Big Sur introduces a bold new design, powerful updates for apps like Safari and Messages, and the latest improvements to our industry-leading privacy features. And by designing the whole system together, hardware and software, we're able to make the things you love about your Mac even better. Your Mac now instantly wakes from sleep, just like the iPhone and iPad. Let me show you, but first, let's set the mood.
ฟังกันแล้วมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับคุณพัฒน์
สำหรับผมเหรอ มันต่างกันที่มิติเฉยๆอะคือไอ้ตัวนี้มันเหมือน
อืม
image เสียงมันใหญ่อะ
ครับ
แค่นั้นเอง ส่วนซ้ายขวาอะไรผมผมฟังแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ
อืม ไม่ได้ดีขึ้น ไม่ได้ชัดขึ้น ไม่ได้โดดเด่น
อืม ไอไอตัว AirPods Pro อะเสียงมันแบบเหมือนโฟกัสกว่าด้วยนะ
อ่า
เหมือนกับได้ยินชัดๆอะไอตัวนี้มันก้องๆแบบโอบล้อมอะ
อ่า ครับ พูดถึง latency มั่ง latency ก็คือภาพกับเสียงมาไม่ตรงกัน
ครับ
คือยิ่งยิ่งค่า latency เยอะเอ่อปกติ threshold ของเราก็คือ limit ของเราเนี่ยคือ สามร้อย millisecond ถ้าค่ามันมากกว่านี้ก็คือเสียงมันจะมาช้ากว่าภาพ ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณดูแบบแรปเปอร์อะไรเงี้ย ก็ประมาณปากออกมาแล้ว
อืม
แต่เสียงยังไม่มาอะไรเงี้ย
แปดบาร์เข้าไปสองบาร์แล้ว บาร์แรกกูยังไม่มาเลยอะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้น
ครับผม ผมเนี่ย test ตัว iPod เอ่อ Max เนี่ยกับตัว Android ผมวันพันแปด
อ๋อ ครับ
ก็ผมเปิด ANC แล้วก็เอ่อ latency เนี่ย ถ้าใช้ codec ANC ได้ สามร้อยห้าสิบเก้า millisecond
อู้เยอะดิ
ค่อนข้างเยอะ
เกิน threshold
ใช่ threshold เราคือ สามร้อย ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าเปลี่ยน codec เป็น เอส บี ซี ผมได้ สามร้อยสิบเอ็ด millisecond
อืม
ก็เอ่อประมาณ threshold กลางๆไปดู
อืม
YouTube delay นิดนึง
ครับ
Netflix ไม่ delay
อืม
พับ จี delay นิดนึง อันนี้ประสบการณ์แบบ Android คุณพัดใช้ iOS เฮ้อ
<laughs> มันเหมาะสำหรับ iOS อยู่แล้วนี่
แน่นอน เป็นไงครับ
<laughs> Latency หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า millisecond
โอ้ยน้อยมากสุดยอด
โคตรสุดยอด
อ่า
แน่นอนไม่ delay สักอย่างเลย
YouTube ไม่ delay Netflix ไม่ delay เล่นพับ
ไม่ delay เล่นเกม
จีสบายมาก
ถูกต้อง
ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆบ้าง ยกตัวอย่างเช่นวิ่ง
<laughs>
ซึ่งผมไม่ไปวิ่งหรอก <laughs> ใส่
คิด you kidding me ล้อกูเล่นเหรอ
<laughs> ใส่นี้เลยวิ่ง คือผมไม่ได้ไป
อืม
ใส่ไปในร้านกาแฟพอดีก็ช่วงโควิดเหมือนกันก็เลยไม่ได้ไปก็ครับแต่
อืม ใส่นอนเหรอ อ๋ออ่ะต่อแต่โทษโทษแต่
อ่ะ ตั้งแต่ใช้งานมาก็ต่อกับ Android ไม่ไม่มีปัญหาอะไร อืม
ในการเชื่อมต่ออะไรอย่างงี้ไม่มีหลุด
ในการเชื่อมต่ออ่า ถึงถึงว่าต่อก็ต่อได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ คุณบัสใส่
ใส่นอนจะบ้าเหรอแค่เงยหน้าก็หลุดหัวแล้ว
เออ
มันหนักนี่มันหน่วงอ่ะ
<laughs> มันหน่วงไปข้างหลังใช่ไหมอืม
ใช่
ครับผมแบตเตอรี่
อืม ครับ
แบตเตอรี่ผมใช้ test กับ Android
ฮะ
คือ Apple เคลมแบตเตอรี่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงถ้าเปิด
อืม
เอ่อ ANC ตัวนี้ใช้
ANC
Android ผมผมได้แค่ สิบแปด ชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที
โอ้ก็เยอะแล้ว
สิบเก้า ชั่วโมง ก็ตกไปชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย
ก็เยอะแล้ว
แต่ถ้าคุณพัดไปใช้กับ
iOS ผมเปิด ANC ได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที
โอ้โห
เทสข้ามวันข้ามคืนข้ามชาติเลยทีเดียว
ครับผม
<laughs>
หัวข้ออีกอันนึงที่อยากจะพูดก็คือ ถ้าคุณไปใช้กับ iOS device
อืม
กับ Android มันต่างกันยังไงมั่ง
ชอบมีคนถามพี่อันนี้ใช้กับ Android ได้ไหมคะ
อืม
คนจะชอบเข้าใจว่าสินค้า Apple เนี่ย
อ่า ใช้ได้แค่ Apple
ใช้ได้แค่ Apple อย่างเดียว
อืม
จะมีอยู่อย่างเดียวที่เป็นแบบนั้นแหละ คือ Apple Watch
อืม เหรอ อ่าจริง
ที่เหลือมันมันมันข้ามกันได้อยู่
ครับ
อ่าอธิบาย สิ
Apple Watch ใช้กับ iPad ยังไม่ได้เลย
เออ
หนักกว่าเดิมอีก
กักโคตรอ่ะ
ครับ ตัวนี้เนี่ยคือผมที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
สำหรับผมเนี่ยคือผมใช้แค่ Android
ไม่ว่าคุณจะทดลองฟังเสียง ไม่ว่าคุณจะทดลองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่ที่ผมพูดมาทั้งคลิปเนี่ยคือผมใช้กับ
อืม อืม
Android แล้วสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือมาจากประสบการณ์ Android เพราะฉะนั้นมันบอกได้อยู่แล้วว่าตัวนี้ใช้
ครับ
Android Android ได้ไม่งั้นผมพูดอย่างนั้นได้ไง
ใช่
คือมันจะมีประสบการณ์บางอย่างที่เหมือนกับประสบการณ์บางอย่างที่ไม่ได้จาก
อืม
iOS ที่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่น คือเสียงผมฟังคือผมก็มี
อืม
iPad อะไรเงี้ยผมฟังบน iPad
เทียบกัน เทียบกันใช่ไหม
ผมฟังเทียบกับ Android ไม่ต่างกัน
เพลงเดียวกัน
เออ เพลงเดียวกันใช่
Spotify เหมือนกันอ่า
Spotify เหมือนกัน Bitrate เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าผมไปเปิด Noise Cancellation ANC เมื่อต่อ Android จริงๆ มันเปิดได้โดยไม่ต้องต่ออะไรกับมันเองด้วย
อะไรเลยก็ได้
ใช่
อืม
ไม่ต่างกันต่อ Android เอ่อ
ประสบการณ์เดียวกัน ประสบการณ์เดียวกัน
Ambient ก็ไม่ต่างกัน
ครับ
ต่อ Android ต่อ iOS
ครับ
สิ่งที่ต่างกันก็คือมันไม่มี Spatial Sound
อืม
อ่าก็คือทิศทางเสียงไม่มี เพราะว่ามันต้องต่อ iOS device
แต่ Spatial Sound เนี่ย ใน Mac ไม่มีนะ
อ๋อเหรอครับ
เออหรือว่าผมหาไม่เจอไม่รู้
อ่า
แต่ผมเปิด Apple ที วี ใน Mac ไม่มีเว้ย
ใน Mac อาจจะไม่มี จี พี เอส ไม่มีไอ้นี่ไง
ไม่รู้อ่ะ
แต่คือใช้กับ iPhone iPad ได้ใช่ไหม
ได้
อ่าแต่ใน Android ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วอย่างพวกอย่างอื่นเนี้ย อย่างยกตัวอย่างที่เราที่เรา test มาอย่าง latency
อืม
ก็ไม่ได้เร็วเหมือนอย่างที่ Apple อะไรเงี้ย ผมไปฟัง YouTube ไปไปเล่น พับ จี ก็ delay นิดนึง แต่ถ้าเล่นเล่นใน iPhone นี่สุดยอดที่สุด ไม่ delay delay น้อยมาก
แน่นอน ครับ
แบตเตอรี่ก็อย่างที่เห็นก็คือแบตเตอรี่ก็สู้สู้ไม่เท่าใช้กับ
โอ้แต่ก็
iOS
สิบแปดชั่วโมงกว่าก็ ก็โอเคแล้ว
ใช่
ครับ
นอกจากนั้นคือมันมองไม่เห็นแบตเตอรี่เลยด้วยซ้ำไม่เห็นว่ากี่เปอร์เซ็นต์
เออ
คือถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ เสียงดีเหมือนเหมือนเหมือนกัน ambient ANC เหมือนกัน
อืม
แต่มีเพียงฟีเจอร์พวกนั้นแหละที่ที่ใช้ได้ไม่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นคือ
ครับ
ถ้าถามว่าควรใช้ Android ไหม ผมว่า
ก็ไม่ควร
อย่าเลยเออซื้อมาใช้กับ
ก็ไม่ควร
Apple device ดีกว่า และถามว่า
อ่ะ สรุปเลย
สรุปว่ามันคุ้มกับหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนี้ไหม
เออ
ให้เราซื้อสำหรับผมนะ ไม่ จริงๆ
ผมซื้อครับ
อ่ะ
ซื้อ AirPods Pro ครับ
แล้ว
ถูกกว่าครึ่งหนึ่งครับ
<laughs> ครับ
ประสบการณ์ก็ดีกว่าทุกอย่างเลยครับ AirPods Pro เนี่ย
ผมว่าเสียงไม่แย่แต่ไม่คุ้มราคา
ใช่
ฟีเจอร์อื่นก็สุดยอดสำหรับ Apple
อืม
device แต่ดีไซน์ผมว่าไม่ perfect
มัน
โดยเฉพาะเรื่องซอง
พกพา ไม่เข้าใจมากๆอ่ะ ควรจะพับแล้วก็ใส่ซองดีๆได้
ครับผม
ติดอยู่อย่างเดียวเลย
เออ
อืม
ไปก่อนวันนี้
ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
กิ๊กครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ